It's all about humanity.
Welcome to my crew jinzwaru here สวัสดีครับ ผมเจมส์ jinzwaru นะครับผม อันนี้ก็ถือว่าเป็น part ที่ สอง แล้วนะครับผมสำหรับส่วนของการแปลไอเทมทั้งหมดนะครับ ซึ่ง part นี้เราจะมานั่งแปลไอเทม magic หรือว่าไอเทมเวทนั่นเอง ถ้าเกิดว่าใครนะครับผมยังไม่ได้ดู part แรกนะครับผมก็สามารถจิ้มไปด้านบนนะครับ ขวามือผมขึ้นเป็นสัญลักษณ์ตกใจให้แล้วนะฮะยังไงก็อย่าลืมไปดูกันเลยนะครับ โอเค เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ Let's go man ไอเทมชิ้นแรกของสายเวทนะครับนั่นคือ Luden Echo นะครับ ตัวนี้จะให้ค่า stat คือบวกพลังเวท แปดสิบ บวก Max Mana สามร้อย แล้วก็ลด cooldown สิบเปอร์เซ็นต์นะครับ โดยความสามารถนะครับผมเมื่อเราทำการเดินไปเดินมาหรือว่าใช้เวทมนต์นะครับ ไปเรื่อยๆจะทำการเก็บ stack ถ้าเกิดว่าเราเก็บได้ครบ หนึ่งร้อย Discord เมื่อไหร่นะครับ การโจมตีด้วยเวทครั้งต่อไปนะครับผมจะสร้าง damage หนึ่งร้อย โบนัส damage เวทนะครับแล้วก็บวกกับอีก สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเป้าหมาย หนึ่ง ตัวแล้วก็ สาม เป้าหมายข้างๆนะครับเอาง่ายก็คือการร่ายเวทใส่ศัตรูหนึ่งตัวนะครับผมแล้วก็ศัตรูที่อยู่บริเวณข้างๆเนี่ยก็จะได้รับผลเวทนั้นไปด้วยนะครับผมถือว่าเหมาะมากๆเลยครับสำหรับการต่อศัตรูหรือว่าการใช้ damage ไปโดนศัตรูที่อยู่ใน team fight นะครับผมทำให้ damage เนี่ยกระจายไปทั่วถึงรวมถึงสามารถนำไปเคลียร์ minion ในเลนได้อย่างไวมากยิ่งขึ้นครับแชมเปี้ยนที่เหมาะนะครับก็แชมเปี้ยนสายเวททั่วไปเลยครับที่ใช้เวทบ่อยๆก็เหมาะสำหรับการออกตัวนี้เป็นสาย poke หรือว่าเป็นสายสแปมอย่างนี้ก็ได้นะครับไอเทมชิ้นต่อไปครับโมโรโมโนนิคอนนะครับผมตัวนี้จะบวก Max เอช พี อีกสามร้อยนะครับผมแล้วก็เพิ่มพลังเวทอีก เจ็ดสิบ โดยจะเพิ่มอัตราการเจาะเกราะเวทอีก สิบห้า และเวทที่เราทำการร่ายใส่ศัตรูเนี่ยจะทำให้ศัตรูเนี่ยได้รับผล Grievous Wound นะครับผมหรือว่าทำให้ศัตรูเนี่ยบาดเจ็บสาหัสนะฮะเป็นเวลา สาม วินาที สถานะนี้นะครับจะทำให้ผลการ heal เพิ่มเลือดของศัตรูเนี่ยลดลงไปนะครับผมซึ่งไอเทมชิ้นนี้เหมาะมากๆสำหรับการออกมาแก้ทางพวกถึก หรือว่าพวกที่โจมตีแล้วดูดเลือดนะครับผมถือว่าเหมาะมากๆเลย เอามาตัดเลือดศัตรูทำให้ศัตรูเนี่ยตายได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนั่นเอง Void Staff ไอเทมชิ้นนี้นะครับจะบวกพลังเวท เจ็ดสิบ แล้วก็จะมีความสามารถคือเจาะเกราะเวทถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ถ้าเกิดเพื่อนๆนะครับรู้สึกว่าเวทที่เราร่ายใส่ศัตรูเนี่ยท้ายเกมเนี่ยมันออกเกราะมาป้องกันเวทหนักหนาซะเหลือเกินไอเทม Void Staff ครับถือว่าเป็นไอเทมที่ดีมากๆเลย เพราะว่าจะทำการเจาะเกราะเวทไปถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ดังนั้นนะครับผมใครที่ต้องการที่จะให้เวทของเราเนี่ยทะลุทะลวงเข้าไปในร่างกายของศัตรูเนี่ยก็ถือว่าเป็นไอเทมที่ดีมากๆเลยนะครับเป็นไอเทมที่ท้ายเกมเนี่ยพวกเวทเลนกลางเนี่ยจะแนะนำออกมากๆเลย เพราะว่าจะทำให้พลังเวทของเรานั้น แรงแบบไม่มีสาเหตุเลยทีเดียว ไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ Rabadon Deathcap Rabadon นะครับจะให้พลังเวทมากถึง หนึ่งร้อยสามสิบ เลยนะครับผมแล้วก็จะให้ค่าความสามารถคือจะเพิ่มพลังเวทของเราอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยที่เป็นคนบ้าเรื่องพลังเวทอยากรับพลังเวทหนักๆเยอะๆเนี่ยไอเทม Rabadon เนี่ยถือว่าเป็นไอเทมที่ boost พลังเวทออกมาได้ดีมากๆ แล้วถ้าเกิดว่าเราสามารถนำมาออกคู่กับ Void Staff หรือว่าไอเทมที่เจาะเกราะเวทไปแล้วเนี่ย ท้ายเกมนี่บอกเลยว่าแรงแบบไม่มีสาเหตุเลยฮะแรงแบบแรงบ้าแรงบอแชมเปี้ยนที่เหมาะสมนะครับก็เป็นแชมเปี้ยนที่เล่นเวทเลนกลางทั่วไปเลยครับผมอยากตัวไหนใช้เวทหนักๆออกไปเลยครับคุ้มแน่นอนไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ Rylai's Crystal Scepter นะครับตัวนี้จะให้ Max เอช พี สามร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกพลังเวทอีกเจ็ดสิบความสามารถนะครับก็คือจะทำให้ damage ที่เราให้ศัตรูไปโดยการใช้งานเนี่ยจะทำการ slow ศัตรูไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็นเวลา หนึ่ง วินาทีนะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับเหมาะสำหรับสาย poke ที่ต้องการที่จะ slow ศัตรูนะครับผมหรือว่าใช้เวทเพื่อที่จะทำให้ศัตรูเนี่ยเคลื่อนที่ได้ช้าลงทำให้เพื่อนของเราเนี่ยสามารถเข้ามาเติมได้ไวขึ้น ซึ่งเหมาะมากๆนะครับสำหรับ mage ที่ต้องการที่จะต่อศัตรูไปเรื่อยๆทำให้ศัตรูเนี่ยเดินช้าลงอยู่ในพื้นที่ที่ไม่โอเคนะครับแล้วเพื่อนเราก็ไปตามเก็บงานนั่นเองใครก็ตามที่โดน slow แบบนี้เข้าไปนี่รับรองว่าหัวร้อนแน่นอนเลยนะครับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ Renvi Torment นะครับหรือจะเรียกว่าเผาใหญ่ก็ได้นะครับไอเทมชิ้นนี้นะครับจะบวก Max เอช พี อีก สองร้อยห้าสิบ แล้วก็บวกพลังเวทอีก เก้าสิบ นะครับโดยความสามารถนะครับผมจะทำการสร้าง damage สองเปอร์เซ็นต์ ให้กับศัตรูตามจำนวนที่เราให้ไปหลังจากเสี้ยววินาทีที่เราทำการต่อสู้กับศัตรูนะครับโดยจะมีผลทั้งหมด ห้า วินาที แล้วก็มีความสามารถหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือ damage ที่เรามอบให้ศัตรูโดยการใช้ skill เนี่ยจะทำการสร้าง damage หนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากเลือดของศัตรูจากทั้งหมดนะครับผมเป็น damage โบนัสเวทเป็นเวลา สาม วินาที โดย damage นี้นะครับจะเพิ่มขึ้นเป็น สอง เท่านะครับเมื่อศัตรูเนี่ยได้รับการ slow หรือว่ามีสถานะที่ผิดปกตินะครับผมไอเทมชิ้นนี้นะครับถือว่าเป็นไอเทมที่ทรมานทรกายศัตรูมากๆเลยนะครับผมเพราะว่าจะทำ damage ต่อเนื่องใส่ศัตรูเลยนะครับผมถ้าเกิดว่าต่อสู้กับเรายิ่งไปนานๆเนี่ย damage ตัวนี้เนี่ยก็จะเผาใส่ศัตรูไปเรื่อยๆเลยแชมเปี้ยนที่เหมาะสำหรับการออกไอเทมชิ้นนี้นะครับจะเป็นแชมเปี้ยนที่ต่อศัตรูได้ค่อนข้างเก่งนะครับผมเพราะจะทำให้ประสิทธิภาพของไอเทมชิ้นนี้เนี่ยออกมาอย่างเต็มที่นะครับตอดก็เจ็บแล้วยังมาโดนเผาอีกบอกเลยว่าถ้าฝืนสู้ต่อเนี่ยตายแน่ๆไอเทมชิ้นต่อไป Rod of Age ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะเพิ่ม Max เอช พี สองร้อยห้าสิบ นะครับแล้วก็บวกพลังเวทอีก หกสิบ แล้วก็บวก Max Mana ไปอีก สามร้อย ความสามารถนะครับผมจะทำการฟื้นคืน mana เท่ากับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จาก damage ที่เราได้รับจากแชมเปี้ยนศัตรูนะครับโดยจะทำการเพิ่มเลือดเท่ากับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จาก mana ที่เราได้จ่ายไป และความสามารถพิเศษอีกหนึ่งอย่างนะครับนั่นก็คือโดยทุกๆ สามสิบ วินาทีนะครับผมไอเทมชิ้นนี้จะได้รับหนึ่ง stack โดยหนึ่ง stack เนี่ยจะเพิ่มเลือด ยี่สิบ เพิ่ม mana สิบ แล้วก็เพิ่มพลังเวทอีก หก นะครับผมโดยสามารถเก็บได้สูงสุดถึง สิบ stack นะครับนั่นก็คือจะได้เลือดอีก สองร้อย ได้ mana หนึ่งร้อย แล้วก็ได้เวทเพิ่มอีก หกสิบ นั่นเองครับไอเทมชิ้นนี้นะครับถือว่าเป็นไอเทมต้นเกมนะครับที่เราต้องจำเป็นต้องรีบออกนะครับสำหรับแชมเปี้ยนที่ต้องการที่จะเก่งในช่วงท้ายเกมนะครับผมเพราะว่าเราจะใช้เวลากับการเก็บ stack ของไอเทมชิ้นนี้ค่อนข้างมากเลยนะครับดังนั้นท้ายเกมนะครับใครที่ต้องการใช้เวทแรงๆได้ mana คืนทุกครั้งที่ใช้ skill เนี่ยก็เหมาะสำหรับการออกไอเทมชิ้นนี้มากๆเลยนะครับไอเทมชิ้นต่อไปครับ Rich Bane ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะให้ stat คือบวกพลังเวทอีก แปดสิบ max mana สามร้อย แล้วก็ลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์ครับ โดยความสามารถนะครับผมทุกครั้งที่เราใช้ skill นะครับครั้งต่อไปที่เราโจมตีเนี่ยภายในระยะเวลา สิบ วินาที จะบวกโบนัส damage เวทไปอีก เจ็ดสิบ สิบห้าเปอร์เซ็นต์จากพลังโจมตีปกติ แล้วก็บวกอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ด้วย โดยมี cooldown อยู่ที่ หนึ่งจุดห้า วินาที และไอเทมชิ้นนี้นะครับยังเพิ่มความไวในการเคลื่อนที่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์ด้วย ไอเทมชิ้นนี้นี่สำหรับผมผมยกให้เป็นไอเทมที่เหมาะสำหรับ mage ที่ต้องเข้าไปล้วงศัตรูนะครับผมเพราะว่า cooldown น้อย แถมการโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยจะต้องเป็นโจมตีแบบ physical นะครับผมทำให้การโจมตีครั้งต่อไปเนี่ยต้องโดนศัตรู ร้อยเปอร์เซ็นต์ดังนั้นผมจึงแนะนำให้เล่นกับฟิสนะครับผมเพราะว่าเป็นตัวที่ต้องเข้าแลกอยู่ประจำนะครับผมดังนั้น Lich Bane เนี่ยเหมาะกับ mage ที่ต้องเข้าไปคลุกวงในกับศัตรูนั่นเอง หรือว่าจะเป็น mage ที่โจมตีศัตรูได้ง่ายเหมือนกันก็ดีเหมือนกันนะครับไอเทมชิ้นต่อไปครับ Nashor's Tooth Nashor's Tooth นะครับจะบวก Attack Speed นะครับผมหรือว่าโจมตีไวขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็บวกพลังเวท เจ็ดสิบ แล้วก็ลด cooldown ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ความสามารถนะครับเมื่อเราทำการโจมตีเนี่ยจะบวกเป็น สิบห้า โบนัส damage เวทนะครับผมแล้วก็บวกอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ด้วยเหมาะมากๆนะครับผมสำหรับแชมเปี้ยนที่เน้นตีไวๆแล้วก็ใช้เวทไปด้วยนะครับผมดังนั้นใครที่ต้องการที่จะโจมตีได้เร็ว แล้วก็ใช้เวทโจมตีด้วยเนี่ยไอเทมชิ้นนี้เหมาะมากๆเลยนะครับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ Archangel Staff นะครับตัวนี้จะบวกพลังเวท สามสิบห้า บวก max mana อีก ห้าร้อย แล้วก็ลด cooldown อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยความสามารถนะครับก็คือบวกพลังโจมตีเท่ากับ หนึ่งเปอร์เซ็นต์จาก max mana แล้วก็จะทำการคืน mana สิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก mana ทั้งหมดที่เราจ่ายไป แล้วก็จะทำการบวก mana เก็บ stack นะครับในทุกๆ ครั้งที่เราโจมตีหรือว่าเราทำการใช้ skill แล้ว mana ถูกเสียไป เมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเก็บครบ เจ็ดร้อย เนี่ยก็จะกลายร่างเป็น Seraph Emblem นะครับผม โดยจะสามารถเก็บ stack ได้โดยการใช้ไอเทม Tear of Goddess นะครับผม แต่ว่าสามารถถือได้ หนึ่ง ชิ้นเท่านั้นนะครับ ไอเทมชิ้นต่อไป Ardent Censer ไอเทมชิ้นนี้นะครับผมจะบวก Max เอช พี สองร้อยห้าสิบ บวกพลังเวทอีก หกสิบ ลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์โดยความสามารถนะครับผมจะเพิ่ม Move Speed หรือว่าความไวในการเคลื่อนที่อีก ห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราทำการ heal หรือว่าเพิ่มเกราะให้กับแชมเปี้ยนเนี่ยเราทั้งคู่ก็คือตัวเราและแชมเปี้ยนที่เราทำการเพิ่มเนี่ยจะบวก สิบถึงสามสิบ Attack Speed นะครับผมและการโจมตีเนี่ยจะเกิด damage สิบหกถึงสามสิบ โบนัส damage เวทนะครับผมเป็นเวลา หก วินาที แต่ว่าเอฟเฟกต์การ regen เลือดนะครับผมจะไม่มีผลทำให้ Ardent Censer ทำงานนะฮะตัวไอเทมนี้นะครับเหมาะมากๆสำหรับ support ที่เน้นสำหรับการเพิ่มเกราะหรือว่าเพิ่มเลือดให้กับพวกพ้องของเรานะครับผมดังนั้นไอเทมชิ้นนี้เนี่ย support เหมาะมากๆโซลกะนี่ยืนหนึ่งมาเลยนะครับผมต้องออก Ardent Censer นะครับเพราะว่าทำการเพิ่มเลือดด้วย แล้วก็โจมตีไวขึ้นด้วย ถือว่าเป็นไอเทมที่คุ้มค่าแล้วก็ครบครันมากๆเลยไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ Hextech Gunblade Hextech Gunblade นะครับผมจะบวก damage อีก สามสิบ แล้วก็บวกพลังเวทอีก หกสิบ ความสามารถนะครับผมก็คือสามารถดูดเลือดโดยการโจมตีกายภาพ สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็สามารถดูดเลือดโดยการใช้เวทอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์และเมื่อเราทำการโจมตีใส่แชมเปี้ยนด้วยการโจมตีหรือว่าเวทมนต์จะทำการช็อกศัตรูโดยจะสร้าง damage หนึ่งร้อยถึงสองร้อย damage และบวก สามสิบเปอร์เซ็นต์โดยจะ slow ศัตรู สี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นระยะเวลา สอง วินาที โดยมี cooldown อยู่ที่ สามสิบ วินาทีนะครับไอเทมชิ้นนี้นะฮะก็เป็นสำหรับไอเทมแบบไฮบริดนะฮะโจมตีกายภาพก็ดี โจมตีเวทก็ได้เยอะนะครับผมเป็นไอเทมที่สำหรับไล่ฆ่าศัตรูนะครับศัตรูตัวไหนเนี่ยที่มี mobility ต่ำๆ เช่นพวก เอ ดี ซี เลนล่างนะครับผมก็สามารถออกไอเทมชิ้นนี้ไปไล่ฆ่าได้เลยนะฮะได้ทั้งดูดเลือดปกติได้ทั้งดูดเลือดเวทและยัง slow ศัตรูได้อีกไอเทมสายไล่ฆ่าแบบนี้ไม่ควรพลาดเลยนะครับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ Harmonic Echo นี่น่าจะเป็นไอเทมใหม่นะครับสำหรับเกม League of Legends Wild Rift โดยจะให้ status นั่นก็คือบวก แปดสิบ พลังเวทบวก mana อีก สามร้อย แล้วก็ลด cooldown อีก สิบ นะครับ โดยความสามารถนะครับ เมื่อเราทำการเคลื่อนที่หรือว่าเราทำการใช้ skill นะครับ เราจะทำการเก็บ stack Harmony และเมื่อไรก็ตามนะครับที่ Harmony ครบ ร้อย เนี่ย การโจมตีครั้งต่อไปจะทำการ heal หรือว่าเพิ่มเกราะ และเมื่อไหร่ก็ตามนะครับที่เราเก็บครบ ร้อย Harmony เนี่ย การ heal หรือว่าการเพิ่มเกราะครั้งต่อไปนะครับ จะทำการฟื้นฟูเลือด เจ็ดสิบ แล้วก็บวกอีก สิบเปอร์เซ็นต์ให้กับเป้าหมายของเรา แล้วก็บวกเพื่อนรอบตัวอีก สาม คนด้วย ไอเทมชิ้นนี้นี่ถูกออกแบบมาให้กับ support โดยตรงเลยนะครับผม support ตัวไหนที่เพิ่มเกราะเพิ่มเลือดเหมาะมากๆเลยนะครับผมสำหรับการออก Harmonic Echo นะครับไม่ว่าจะเป็นโซลกะหรือว่าจะเป็นนามิเองก็สามารถออกไอเทมชิ้นนี้ได้นะครับไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ Athene Unholy Grill นะครับหรือว่าจะเรียกว่า Unholy ก็ได้นะฮะ Unholy นะครับผมจะบวกพลังเวทอีก ห้าสิบห้า กันเวทอีก สี่สิบ แล้วก็ลด cooldown อีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับโดยด้วยความสามารถนะครับก็จะทำการขโมยนะครับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จาก damage ที่เราทำได้จากศัตรูนะครับ damage พวกนี้เป็น blood นะครับแล้วก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้ หนึ่งร้อยสิบถึงสองร้อยห้าสิบ นะครับโดยถ้าเกิดว่าเรานะครับผมทำการ heal หรือว่าโดยถ้าเกิดว่าเรานะครับทำการ heal หรือว่าเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราเนี่ยจะทำให้ blood ตัวนี้นะครับผมไปทำการเพิ่มให้กับเพื่อนของเราแทนนะครับสมมุติว่าเราสามารถเก็บ blood ทำ damage จากศัตรูได้ สองร้อยห้าสิบ เนี่ยการ heal ปกติของเราเนี่ยจะให้ ร้อย แต่ถ้าเกิดว่าเราสามารถเก็บ stack ได้ครบเนี่ย heal ของเราเนี่ยก็จะกลายเป็น สามร้อยห้าสิบ นั่นเองครับดังนั้นนะครับเหมาะมากๆเลยสำหรับแชมเปี้ยนที่ต้อง heal หรือว่าเพิ่มเกราะให้กับเพื่อนร่วมทีมของเราเรื่อยๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นโซรากะหรือว่าจะเป็นนามิก็ได้นะครับผมแล้วเราต้องพยายามทำ damage กับศัตรูเรื่อยๆนะครับเพื่อที่จะทำให้ stack ของ Unholy เนี่ยได้เยอะยิ่งขึ้นนั่นเองไอเทมชิ้นต่อไปนะครับ Infinity Orb ตัวนี้ถือว่าเป็นไอเทมชิ้นใหม่อีกแล้วนะครับผมสำหรับเกม Wild Rift ตัวนี้นะครับผมจะบวกเลือดอีก สองร้อย แล้วก็บวกพลังเวทอีก หกสิบ โดยให้ค่าสถานะนะครับผมบวก Move Speed อีก ห้าเปอร์เซ็นต์เจาะเกราะอีก สิบห้า แล้วถ้าเกิดว่าเลือดของศัตรูเนี่ยต่ำกว่า สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ skill ของเราที่ทำการปล่อยไปเนี่ยเวทมนต์ของเราที่มี Critical เนี่ยก็จะเพิ่ม damage ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยทีเดียว ถือว่าเป็นไอเทมที่สำหรับปิดฉากนะครับผมเป็นไอเทมสั่งตายเลยทีเดียว ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการที่จะปิดฉากศัตรูนะครับผมเพิ่ม damage ตอนที่ศัตรูเนี่ยเลือดน้อยๆก็ออกมาได้เลยนะครับสำหรับ Infinity Orb และไอเทมชิ้นสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ Awakened Soul Stealer ไอเทมชิ้นนี้นะครับจะให้ stat คือบวกพลังเวท หกสิบห้า บวก max mana อีก สองร้อย แล้วก็ลด cooldown ไปอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์โดยความสามารถนะครับ ถ้าเกิดว่าเราสามารถฆ่าหรือว่าสังหารศัตรูได้นะครับผมจะทำการลด cooldown ultimate ของเราลง สามเปอร์เซ็นต์โดยจะสามารถลดได้สูงสุดถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับผมนั่นก็คือเราสามารถเก็บได้ทั้งหมด ห้า stack นั่นเอง ดังนั้นนะครับผมใครที่เป็นคนใช้ ultimate บ่อยๆนะครับในการ gank ศัตรูในการไล่ฆ่าศัตรูนะครับผมแชมเปี้ยนทุกตัวที่มี ultimate ในการฆ่าศัตรูไวๆเนี่ยก็แนะนำให้ออกเป็น Awakened Soul Stealer นะครับอย่างเช่นพวก Fizz นะครับผมก็ถือว่าเป็นประโยชน์มากๆเลยนะฮะ ก็ไอเทมสายเวททั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับผมในช่วง Alpha Test ถ้าเกิดว่าในอนาคตมีไอเทมมาเพิ่มยังไงก็จะทำการแปลเพิ่มขึ้นให้นะครับผม ถ้าเกิดว่าผมทำการแปลพลาด พูดไม่เข้าใจ พูดไม่รู้เรื่อง หรือว่าแปลไม่ครบนะครับ ก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับผมให้อภัยกันหน่อยนะ และถ้าเกิดว่าใครนะครับผมยังไม่ได้ดูการแปลไอเทมสายกายภาพนะครับผมก็สามารถย้อนกลับไปดูคลิปที่แล้วได้เลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมติดตามคลิปต่อไปนะครับจะเป็นไอเทมสายป้องกันนะครับผมเป็นการบอกไอเทมสายเกราะทั้งหมดเลยไงก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะครับถ้าเพื่อนชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งนะฮะเมื่อเวลาคลิปวิดีโอใหม่ออกมา เราจะได้ดู เมื่อเวลามีคลิปวิดีโอใหม่ออกมา เราจะได้ดูพร้อมกันนะ ที่สำคัญที่สุดครับอย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีใหม่ๆออกมาเรื่อยๆนะครับถ้าเพื่อนต้องการติดตามข่าวสารเกี่ยวกับเกม League of Legends Wild Rift หรือว่าติดตามผมเนี่ยก็สามารถกดไลค์เพจ jinzwaru ได้เลยนะครับผมค้นหาใน Facebook ได้เลย หรือว่าเพื่อนๆอยากหา community ดีๆ หาเพื่อนเล่นเกมหรือว่าสอบถามปัญหาต่างๆ โดยตรงเนี่ยก็สามารถเข้าร่วมกลุ่ม jinzwaru Crew นะครับผมหาใน Facebook แล้วก็กดเข้าร่วมมาได้เลยนะ และเกิดว่าเพื่อนๆนะครับผมอยากหาเพื่อนเล่นจริงๆ อยากมี Discord มีที่สิงสถิตในการอยู่นะครับก็สามารถเข้าร่วมลิงก์ Discord ใต้คลิปได้เลยนะครับ แล้ววันนี้ครับผมก็มีคำถามเล็กๆน้อยๆมาถามเพื่อนเหมือนเดิมฮะคำถามนั่นก็คือในบรรดาไอเทมสายเวททั้งหมดในเกม League of Legends Wild Rift เนี่ยเพื่อนๆชอบไอเทมชิ้นไหนมากที่สุดครับอ่ามานั่งคุยนั่งถกกันในใต้คอมเมนต์ได้เลยนะจ๊ะโอเค เรียบร้อยครับสำหรับวันนี้ผมขออนุญาตลาตัวไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีจ้า